วันนี้คุณลุง ร้านข้าวมันไก่ไหหนาน วันนี้มีภาระมาซื้อ วัตถุดิบ
ซื้อไก่ครับซื้อไก่
วัตถุดิบไปขายข้าวมันไก่ ร้านข้าวมันไก่ไหหนาน ครับเยอะแยะเหมือนเดิม คุณลุงสู้สู้ คุณลุงสู้ตาย คุณลุงไว้ลาย
ลุงข้าวต้มลุงข้าวต้ม
ลุงข้าวต้ม
TMB
วันนี้คุณลุงซื้ออะไรมั่งคะ ซีอิ๊วหวานอย่างดี อย่างดีของวันเชียง
แถมอาหารให้ลูกหมาที่บ้านด้วย
<laughs> น่าอร่อย เราใช้ของดีหมดเลย
ซื้อให้เพื่อนทำให้เพื่อนกินแล้วซื้อไปกินเองด้วยครับ
ลุงซื้ออะไร
ชิ้นส่วนเป็ด
ชิ้นส่วนเป็ด
เนื้อเป็ดสไลด์แช่แข็ง
เอาไปทำอะไร
เอาไปต้ม แก่แล้วกินไม่ออก
ซื้อเยอะแยะเลยคุณลุง พอไหม
9 นาที 9 นาที 9นาที 3นาที
อ้าวคุณลุงไปปิดเลย คุณลุงไปล้างมือ
มีหลายอย่าง แป้งทอดกรอบ
ของเราใช้ซีอิ๊วอะไรซีอิ๊วแกะ ซีอิ๊วกาแกะของจังหวัดตรังนะคะของดีค่ะ ซีอิ๊วแกะหอมอร่อยค่ะ เอาทำน้ำจิ้ม หอมอร่อยมาก เกล็ดขนมปังก็ของอังเกิ้ง ยี่ห้อนี้ ใช้ดีค่ะ ใช้ของดีของแพง เด็กสมบูรณ์ เต้าเจี้ยวของเด็กสมบูรณ์ค่ะ ยอดขายอันดับหนึ่ง ของดีของดี เรามาซื้อของที่แมคโครกันค่ะ แมคโครแมคโคร จับจ่ายใช้สอยกันเยอะแยะ ซีอิ๊วหวาน